สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสอง จำนวน สิบห้า คนนะครับที่เรียนวิชายุวกวีกับครูเป่านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของลักษณะของคำคล้องจองนะครับซึ่งเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีเนื้อหาอะไรบ้างต้องบอกว่านักเรียนเนี่ยต้องตั้งใจเรียนเลยนะครับเพราะว่าจะมีการทำแบบทดสอบจำนวน สิบ ข้อ สิบ คะแนนด้วยกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูความหมายของคำคล้องจองกันก่อนนะครับ คำคล้องจองเนี่ยคือคำที่มีสระเสียงเดียวกันนะครับมีสระเสียงเดียวกัน หรือใช้ตัวสะกดในมาตราเดียวกันนะครับมาตราตัวสะกดเนี่ยก็จะมีแม่กบกดกลกกกงกลมเกลแล้วก็เกยนะครับเรามาดูตัวอย่างแรกก่อนเสียงสระเดียวกันเช่นสระไอคำว่าไป ก็จะคล้องจองกับคำว่า ไห คล้องจองกันเพราะว่าอะไรใช้เสียงสระไอเหมือนกันนะครับมาตราตัวสะกดแม่กอกาเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจนะครับแต่ถ้าเขาให้มาเป็นคำว่ามด มดใช่ไหมครับเป็นเสียงของสระโอแล้วก็มีเสียงของตัวสะกดดอเด็กก็คืออยู่ในมาตราตัวสะกดของแม่กดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาคำที่มีเสียงสระโอแล้วก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดด้วย มดยกตัวอย่างปด สด หด เห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับ ต่อไปเราไปดูกันว่าคำคล้องจองหนึ่งพยางค์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ครูจะสอนง่ายๆเลยมันเหมือนกับที่ครูเนี่ยพูดไว้นะครับต้องมีสระเสียงเดียวกันแล้วก็จะต้องมี มาตราตัวสะกดเดียวกันด้วย เช่นกินกินคือเสียงของสระอิแล้วก็มาตราตัวสะกดแม่กล ก็จะเป็นกินดินบินหินสิ้น กัด ตัดวัดสัตว์ปัด กอบชอบจอบตอบมอบอ่าคำคล้องจองง่ายนิดเดียวนะครับนักเรียน ต่อไปคำคล้องจองสองพยางค์นะครับ ยกตัวอย่างเลยนะครับคำคล้องจองเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเขากำหนดคำมาให้เราหนึ่งคำนะครับเราดูพยางค์สุดท้าย ของกลุ่มคำหน้า ต้องไปสัมผัสไปคล้องจองกับพยางค์หน้าของคำถัดไป เช่น ชั่วนาต้องดูคำว่านานาต้องคล้องจองกับคำแรกหรือว่าพยางค์แรกของคำถัดไป ชั่วนาเป็นตาปีเห็นไหม นากับตาคล้องจองกัน หรือว่าจะเป็นตัวอย่างคำนี้ หาคู่ปูดำ เพื่อแพแก่กันนะครับ ครูจะไปเร็วๆเลย เพราะว่านักเรียนเนี่ยน่าจะมีความรู้แล้วก็ทักษะในเรื่องของคำคล้องจองเป็นอย่างดีนะครับ ต่อไปคำคล้องจองสามพยางค์ คำคล้องจองสามพยางค์วิธีการดูก็เหมือนกันเลยนะครับ เราจะดูพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำหน้า ต้องสัมผัสหรือว่าคล้องจองกับพยางค์หน้าของกลุ่มคำถัดไป เรามีเพื่อน เตือนความคิด คิดแล้วอะไร จิตแจ่มใส เห็นไหมสัมผัสต่อกันไปเรื่อยๆ เรามาดูจิตแจ่มใส พยางค์สุดท้ายของคำว่าจิตแจ่มใสก็จะเป็นคำว่าใสสระไอใช่ไหม เราก็ต้องมาหาคำคล้องจองโดยที่พยางค์แรกของคำถัดไปต้องเป็นเสียงของสระไอ ในที่นี้เป็นสระไอไม้ม้วนนะครับ เราจะหาคำไม้ม้วนหรือไม้มลายก็ได้เช่นกัน เช่น ไก่ไข่แล้ว ได้ไหมได้ เพราะว่าใสคล้องจองกับคำว่าไก่นะครับ เนาะ เรื่องคำคล้องจองเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยครูยกตัวอย่างคำคล้องจองที่เราเนี่ยมักจะคุ้นหูกันนะครับ เช่น กตัญญูรู้คุณ กระโชกโฮกฮาก จงรักภักดี ก่อร่างสร้างตัว เก็บหอมรอมริบข้าวใหม่ปลามัน เจ็บช้ำน้ำใจนะครับ หากครูพูดเร็วไปนะครับ นักเรียนเนี่ยสามารถเปิดวิดีโอนี้ดูได้ซ้ำๆหลายๆรอบเลย หากไม่เข้าใจจริงๆนะครับ สามารถทักส่วนตัวมาสอบถามกับครูได้นะครับ ยังไงเนี่ยก็ฝากเรื่องลักษณะของคำคล้องจองไว้ด้วยนะครับ แล้วนักเรียนเนี่ยรับชมรับฟังเสร็จแล้วก็ทำแบบฝึกหัดได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยครูขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ